ฮัลโหลก็กราบสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่อง Mick Magic Thai นั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้เราจะมารีวิวมาม่าออเรียนทอล คิตเช่นกันนั่นเองนะครับสำหรับมาม่าตัวนี้เป็น มาม่าของยี่ห้อมาม่านะครับซึ่ง มันเป็นมาม่าแบบแห้งที่เผ็ดนะครับผมคิดว่า มันน่าจะเผ็ดพอๆกับมาม่าเกาหลีหรืออาจจะน้อยกว่าหรือมากกว่านะครับแต่ของเกาหลีมันแพงกว่านะก็ที่ผมคาดไว้มันน่าจะ เผ็ด มันอาจจะเผ็ดน้อยกว่านิดนึงนะครับผมก็เดี๋ยวยังไงผมขอเวลาไปต้มสักประมาณ10 นาทีนะครับผมก็อาจจะไม่ถึงแต่ว่าก็เผื่อไว้บ้างนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ <laughs> ไม่ใช่ อ้าวไม่ใช่นะ10โอ้เราเพิ่งเริ่มไม่กี่นาทีก็จะจบคลิปแล้วเดี๋ยวผมขอเวลาไปต้มก่อนนะครับผม หนึ่ง ก็นะครับแล้วก็ได้ทำการต้มเสร็จแล้วนั่นเองนะครับผมนี่ก็เป็น มาม่าของเรานะครับก็ถ้าเกิดยกเนี่ยมันอาจจะตกได้นะครับก็เลย อาจจะมีรูปข้างๆไว้นะครับผมนะ อ่ะ <laughs> ก็อาจจะมีเสียงนิดหน่อยนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับมาม่าของเราก็ เดี๋ยวเราจะกินกันเลยนะครับ ก็กินเนี่ย ตรงกลิ่นผมคิดว่ามันไม่ค่อยเผ็ดมากนะแต่ว่ามันมีกลิ่นแบบเผ็ดนิดๆนะครับแต่จืดนะ
Okay.
จืดแต่เผ็ดนะ <laughs> โอเคนะครับก็ เดี๋ยว ลองคำแรกนะครับอันนี้คือต้มเสร็จนะมันจะประมาณนี้ครับ มันก็แบบว่าทีเดียว คือถ้าเกิดใครปากกว้างเนี่ยก็ทีเดียวกินได้เลยนะครับก็ นะครับมัน เชื่อมกันนะ เดี๋ยวเส้นมันเหนียวก็ไม่รู้นะครับ อันนี้ มาคำหนึ่งครับ ความรู้สึกแรกไม่เผ็ดครับแต่กินไปตอนนี้คือเผ็ดแล้วนะครับเนี่ยตอนนี้คือในคอนี่เผ็ดมากครับ มัน ไม่ใช่เผ็ดแบบกินไม่ได้มันเป็นเผ็ดแบบกินได้ครับแต่มันเผ็ดต้องการ นม นะครับในการ ดับเผ็ดนะครับซึ่งผมก็มี นี่ครับน้ำยูนิฟนะ เป็นตัวช่วยนะครับในการกินแต่ว่า ขอยังไม่กินละกันนะครับเดี๋ยวอีกคำนึงนะครับเพื่อ บอก รสชาติในคำที่สองนะครับ ครั้งที่สองเนี่ย กินไปมันธรรมดาของมาม่าเผ็ดนะครับก็คือถ้าเกิด กินมาม่าที่มันแบบหรือกินของที่มันเผ็ดๆนะครับกินคำแรกยังไงก็เผ็ดครับพอกินคำที่สองมันจะไม่เผ็ดนะครับ แต่พอแบบเรา กลืนมาแล้วเนี่ยมันจะเริ่มมีความเผ็ดกลับมาเหมือนเดิมนะครับนั่นก็เป็น สิ่งธรรมดาที่ผมคิดว่ามันจะมีในของเผ็ดนะครับตอนนี้ครับน้ำยูนิฟนะ ดับเลยครับนะความเผ็ดเมื่อกี้เหมือนไม่เคยมีนะครับ ก็มาม่าอันนี้นะครับเป็นมาม่าที่ ถ้าเกิดให้คะแนนเนี่ยผมให้สักประมาณ 9.5 นะครับเพราะว่า มันก็รสชาติดีมากนะครับแต่ว่าเรื่องกลิ่นน่ะมันไม่ค่อย ดีเท่าไหร่ นะครับก็คือมันไม่ค่อยมีกลิ่นความเผ็ดนะครับแต่อาหารเขาไม่ได้วัดกันที่กลิ่นครับเขาวัดกันที่รสชาตินะ ประมาณนี้นะครับสำหรับ ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม บ๊ายบาย เผ็ด